สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คุณยายวัย 89 ปี เกมเมอร์อายุมากที่สุดในโลก เชื่อการเล่นเกมช่วยให้ความจำดี เป็นที่ฮือฮาอย่างมากนะครับ ในสังคมของนักเล่นเกมออนไลน์ กับคุณยายวัย 89 ปีจากประเทศญี่ปุ่น ที่มีชื่อว่าฮามาโกะโมริ ที่เป็นยูทูบเบอร์ซึ่งน่าจะมีอายุมากที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยล่ะครับ สื่อต่างประเทศได้รายงานนะครับว่าเจ้าของ channel YouTube ที่มีชื่อว่า Gamer Grandma ซึ่งคุณยายท่านนี้นะครับเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ของนักเล่นเกม เพราะคุณยายฮามาโกะมักจะสตรีมมิ่งเกมให้กับเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายได้ติดตามอยู่บ่อยครั้ง แต่หลายคนนะครับอาจจะยังไม่รู้ที่มาที่ไปของนักเล่นเกมออนไลน์วัยเฉียด 90 ปีรายนี้ คงจะสงสัยว่าคุณยายโมเดิร์นคนนี้ก้าวเข้าสู่วงการเกมได้อย่างไร เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการเล่นเกมอย่างเว็บไซต์ GameSpark ได้เข้าไปสัมภาษณ์เธอถึงที่มา และทำให้รู้ว่าคุณยายฮามาโกะเมื่อตอนยังเป็นเด็กสาว เธอเองก็ชื่นชอบการเล่นเกมเป็นอย่างมาก และเล่นมาตั้งแต่ยุคเกมตลับ หรือว่าเครื่องคอนโซลยุคแรกๆ จนมาถึงสมัยนี้ที่เป็นเกมออนไลน์ คุณยายฮามาโกะบอกถึงเคล็ดลับที่วัยขนาดนี้ยังคงเล่นเกม และเป็นสิ่งที่สร้างความสนุกไม่มีความเครียดให้กับตัวเอง คุณยายยังบอกอีกนะครับว่าการเล่นเกมเป็นสิ่งที่ดีในการรักษาความคิดของตัวเองเอาไว้ เพราะเกมจะสอนให้รู้ถึงวิธีการเล่น และมันสามารถบันทึกเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้สมองของเราได้ใช้งานอยู่ตลอดเวลา และล่าสุดนะครับ คุณยายฮามาโกะระบุว่าตัวเธอเองกำลังติดกับการเล่นเกมที่มีชื่อว่า Days Gone และ Grand Theft Auto 5 ซึ่งแต่ละครั้งที่เธอเล่นเกม ก็จะมีการสตรีมการเล่นสดผ่านช่องทาง YouTube ของตัวเอง ที่ขณะนี้นะครับมียอดผู้ติดตามมากกว่า 32,000 คน เกมมันใหม่ตลอดไม่เกี่ยวข้องกับอายุ และในไม่ช้าก็จะมีเกมสำหรับผู้สูงอายุมากขึ้นเช่นกัน ดังนั้นสำหรับคนสูงวัยที่อยากจะเล่นเกมทั่วโลก ก็ไม่ยากที่จะเริ่มเพื่อมาหาความสนุกร่วมกัน คุณยายบอกว่าถ้าหากคุณเล่นเกมบ่อยๆ คุณจะไม่เป็นโรคสมองเสื่อม หากคุณมีงานอดิเรกที่เป็นเรื่องของแฟชั่น หรือการเล่นกีฬา มันก็จะมีเวลาที่จำกัดกว่า และเราก็จะไม่สามารถทำกิจกรรมเหล่านั้นได้อีก แต่คุณยายโมริเชื่อว่าการเล่นเกมจะไม่เป็นแบบนั้น แม้คุณจะแก่ตัวลงไป แต่การได้เล่นเกมก็นับเป็นเรื่องที่มีความสุขจริงๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Game Spark หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันในที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ